สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้มานำเสนอรถยนต์หนึ่งคันนะครับผมเป็น HONDA CITY Type Z เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุด ตัวสุดท้ายเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ้าของเดิมเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับผมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมวุฒิครูยังอยู่เลยนะครับผมมีติดมาให้ด้วยนะครับวุฒิบัตรนี่นะฮะสีสันโดยรวมสวยงามบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผม สีบรอนซ์เงินนะครับผมเป็นตัวท็อปสุดนะครับผม Airbag ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผมได้เครื่อง VTEC ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ ท็อปสุดของรุ่น City Type Z ด้วยนะครับผมโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นแมงสาบนะครับ นี่นะฮะ ภายในสวยงามนะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบนะครับผมนี่นะฮะ รถใหม่แท้วิ่งแค่200,000กว่ากิโลเองนะครับผม นี่นะฮะวิทยุเป็น USB Bluetooth ด้วยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมนี่นะฮะภายในลายสกอตนะครับผมเป็นตัวท็อปตัวพิเศษนะครับผมของเครื่อง VTEC ของในท็อปสุดใน Body City Type Z นะครับผม นี่นะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับ นี่นะฮะช่วงล่างเครื่องเกียร์นิ่มเงียบนะครับผมไม่มีดังแอร์เย็นนะครับผมนี่นะฮะ ใครหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม สีสันโดยรวมสวยงามมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับพร้อมยางดอกหนาใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับผม คันนี้ขับขี่ทางไกลมาจากอยุธยาสบายนะครับไร้ปัญหาความร้อนภาษีไม่ขาดนะครับผมเอกสารพร้อมโอนเครื่องนิ่งเงียบนะครับผมนี่นะฮะ บอดี้สวยครับผมได้ VTEC ด้วยนะครับผมใครหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม อายุทาการันตีนะครับผมเอาไปขับขี่ทางไกลสบายนะครับผมกันแดดกันฝนนะครับ พาคุณแก่ไปหาหมอนะครับผมพานักเรียนไปโรงเรียนนะครับผม นี่นะฮะขับขี่ข้ามจังหวัดสบายเลยนะครับผมไร้ปัญหา นี่นะฮะเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับผมเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผม นี่นะครับวุฒิครูเลขาธิการครุสภายังติดมาให้เป็นหลักฐานเลยนะครับ ว่าเป็นรถครูจริง คู่มือก็ยังอยู่นะครับผม ใครหาใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ